หน่อยอ่ะหนึ่งสองสามโอ้ยแข็งแรง นี่ไงเดินได้ด้วย โอ้ยเดิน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 เดี๋ยวหนูส่งมาให้ดู
ก็คือเปลี่ยน ได้สองรอบ
เออเดินเลยค่ะเดินเลยค่ะ อันนี้จะไปกินข้าวใช่ไหม แต่ก่อนก้าวขาไม่ค่อยออกใช่ไหม อ่ะเดินเลยค่ะ
ก่อนเขาก็ทีแรกๆเขาก็ก้าวอย่างนี้แหละแล้วเมื่อ2-3-4
หนูถ่ายคลิป อืม
เดือนที่แล้ว เดินไม่ได้เลยก้าวขาไม่ออก
อืม 2-3 เดือนที่เราเดินไม่ได้ เก่งอ่ะ แสดงว่าระบบกล้ามเนื้อดีขึ้น
แล้ว ไอ้หมอนเอายาที่ทาให้คลายเส้นอ่ะ
อืมอืมตัวนวดใช่ไหมอืม
ซื้อ 2 ขวดอ่ะ
พี่เกบอกว่านวดแล้วนิ่มอยู่ตัวนั้นแล้วก็ได้โหย่งเหิงเข้าไปช่วยด้วยอืม
หมดแล้ว กิน2 อย่างทีแรกว่า
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหยุด
แพงยังไม่ให้กินแล้ว
<laughs>
ก็เลยโทรคุยเมื่อวานนี้
กินไปเถอะ
แล้วว่ากินไปเถอะ
อืม ใช้เงินหมดเยอะกว่านี้อีกเนาะ
ทีนี้
เดือนหนึ่งซื้อหวยหมดแล้วเนาะ2,900
ไปรักษา
<laughs> ขำ
ก็
โอ้ย
ไปรักษาไม่เสียตังค์
รักษาไม่เสียตังค์
แต่ว่า
แต่ว่ามันก็เห็นผลต่างกันอยู่เนาะอืม
มีคนข้างในด้วยซอย 24เมื่อวานไป
จ้ะ อืมเก่งอ่ะ
แล้วเขาก็มีคนเลี้ยง แล้วเขาเป็นอัมพฤกษ์
แนะนำได้
ผู้หญิง
นะ
แนะนำเขาบอกว่า ไม่ต้องแนะนำหรอกเพราะว่าลูกเขาไม่ซื้อให้กินลูกเขา
โอ้ตายละ
เงินเดือนตั้ง ขาด5,000อ่ะแสนหนึ่งอ่ะ
อื ม95,000ไม่ซื้อให้กิน อันนี้ก็โชคดีนะ
เขา ก็กินยาอย่างอื่นอยู่เขากินยาอยู่
ใส่เอี้ยมด้วยดูสิ หล่อจังเลยใส่เอี้ยมแล้วอ่ะอันนี้ไปทำกับข้าวใช่ไหม <laughs> แต่ไปเดินไปกินข้าว
เขากินยาอย่างอื่นอยู่ แต่ทีนี้ ว่าลูกเขาไม่ยอมซื้อให้กินแล้ว
อืม ก็เนาะบางที